เยาวชนค่ะยังมีภาคเยาวชนอย่างพวกเราๆนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับ
มาร่วมกิจกรรมด้วย
ครับหน่วยงานแรกที่เราเอาเข้ามาในวันนี้นะครับในรายการของเรานะครับ ก็มีจากหนึ่งหน่วยงานด้วยกันนั่นก็คือเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ทีละคนเลยครับ
ครับก็สวัสดีครับ ชื่อพัชรพันธ์ประจวบลาภครับ น้องอัพครับ
เดี๋ยวครับหน้าเหมือนกันไหมครับท่านผู้ชมดูดีครับไม่ต้องตกใจนะครับเราไม่ได้มีการเทคนิคตัดต่ออะไรไม่มีเลยนะครับอันนี้คือสดนะครับเป็นฝาแฝดกันครับท่านที่สองครับเป็นประธานเครือข่ายยุวทัศน์เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันครับ
ชื่อนายอิทธิพลซอครับ
ได้ข่าวว่าเป็นลูกครึ่งเกาหลีด้วยใช่ไหมครับลองทักทายท่านผู้ชมเป็นภาษาเกาหลีหน่อยครับ
안녕하세요
ครับนี่ครับท่านต่อมานะครับมาตัวแทนจากสภานักเรียนโรงเรียนพานุไทยพัฒนาเวชนะครับเป็นลูกครึ่งเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าครึ่งอะไรนะครับครับแนะนำตัวครับ
ค่ะ ก็ดิฉันชื่อเด็กหญิงวชาไลเลิศนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องเตยค่ะ
น้องเตยด้วย
น้องเตยนะครับ
หน้าแก่กว่าแม่อีก
ทีมงานครับเปิดแสงหน่อยครับทีมงาน <laughs> ครับผมเดี๋ยวเราจะให้ยานะครับเรานะครับ ทำรายการต่อครับ
ค่ะ ค่ะรายการต่อไปนะคะก็จะเป็นสัมภาษณ์คนที่มาร่วมงานค่ะว่ามีความรู้สึกอย่างไรค่ะแล้วก็วงคุยของผู้ประสบภัยสามนครค่ะนครสวรรค์นครราชสีมาแล้วก็นครศรีธรรมราชค่ะสุดท้ายนะคะเป็นการสัมภาษณ์เครือข่ายค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ของเขาได้ตามปกติของเขาถูกไหมมีการดูแลบ้านเรื่องในขณะน้ำท่วมแบบไหน อันนี้คือการปรับวิถีชีวิตของเขาแต่เผอิญเนี่ยถ้าถามเรื่องของป้าเนี่ยคือปีนี้เป็นปีแรกในชีวิตที่ประสบกับน้ำท่วม แล้วก็ไม่ใช่ว่าน้ำท่วมแบบธรรมดา มันถึงขนาดวิกฤต เฉพาะบ้านป้าเองเนี่ยน้ำท่วม3.5 เมตร ซึ่งมันเยอะมากมันเยอะเกินคิด ก็เลยกลายเป็นว่า หลาย ๆ อย่างที่เราไม่คิดเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับว่าสูญหายไปในกับน้ำที่เราไม่คิดใช่ไหมเพราะเราไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนการต้องปรับ วิกฤตกับวิกฤตตรงนั้นที่เรามันเกิดปัญหา เกินกำลังของพวกเรา แต่เราก็จะพยายามทำยังไงที่จะทำให้เรารู้สึกว่า เราอยู่ได้ด้วย แล้วเราก็ต้องช่วยเพื่อนพี่น้องของเราได้ด้วย ก็เลยทำให้เราต้องนั่งปรับและนั่งแก้สถานการณ์ของเราไปเรื่อย ๆ เพื่อให้ตรงนั้นเนี่ยสามารถทำงานได้ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะที่พวกป้าทำงานกันอยู่ แล้วก็สามารถที่ ช่วยเพื่อนๆได้ ก็ประมาณ 28 ชุมชน ประมาณหมื่นกว่าครัวเรือนอะ
ตัวพี่เองอะครับ อย่างที่บอกว่าเรามีความสุขกับการให้นะครับ พี่ก็แล้วเรารู้สึกไม่สบายใจเมื่อเห็นเพื่อนร่วมชาติของเราเขาเดือดร้อนฉะนั้นเนี่ยพี่ก็ตัวพี่เองเนี่ยกับกลุ่มเพื่อนเล็ก ๆ พี่จะมีการช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมมาตลอด จนกระทั่งมาถึงปีนี้นะครับ เราก็ช่วยอีก แต่ว่าโดยเราอาศัยโซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือ Facebook มันทำให้เพื่อนเราเยอะขึ้น กลุ่มกำลังของเราเยอะขึ้นนะครับ แล้ว พี่ตัดสินใจว่าการช่วยเหลือน้ำท่วมซึ่งปีนี้มันมากมายเหลือเกิน มันต้องหาเรือมาใช้ แล้วซึ่งในที่สุดก็มีคนสนับสนุนเราเป็นเพื่อนๆในสนับสนุนจนเรามีเรืออยู่4ลำนะครับแล้วก็คนก็มากมายเลยเข้ามาช่วยเหลือกันสุดท้ายพี่ก็เลยตั้งขึ้นมาว่าเป็นกลุ่มกระบวนการกู้โลกสาเหตุที่ใช้ชื่อกระบวนการกู้โลกเพราะว่า มันเป็นชื่อที่แบบ ทำให้ไม่เครียดฟังแล้วแบบมันดูสนุกดีนะครับแล้วในขณะเดียวกันความหมายของมันก็ดีมาก นะครับก็คือ กระบวนการกู้โลกเนี่ยเวลาเราพูดถึงคำว่ากู้โลกมันดูยิ่งใหญ่ถูกไหมครับมันยิ่งใหญ่มากเราฟังแล้วเอ๊ะเราจะกู้โลกได้ไงคนคนเดียวจะกู้โลกได้ยังไงแต่ถ้าเกิดเราคิดดูให้ดีๆเนี่ย สิ่งที่มันยิ่งใหญ่มันเกิดจากสิ่งเล็กๆมารวมกันนะครับเวลาเราลงไปในพื้นที่ไปทำภารกิจช่วยเหลือเนี่ยมันมีเรื่องราว ต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับมีทั้งเรื่องความสุขความเศร้าความเสียใจ สิ่งต่างๆซึ่งเราไม่สามารถเห็น ได้บ่อยและคงไม่มีใครอยากเห็นบ่อยๆในสังคมของบ้านเรา ฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ส่วนหนึ่งที่เราก็เป็นคนชอบถ่ายภาพพี่ก็เลยเก็บภาพในช่วงเวลาต่างๆเหล่านั้นออกมาเพื่อที่จะมานำเสนอให้พวกเราจดจำว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราควรจะทำอะไรต่อไปในอนาคตครับ
ปัจจุบันเนี่ย บ้านเมืองของเราเนี่ย ทุกหัวระแหงถ้าเราติดตามข่าวสารก็จะรู้ว่ามันมีปัญหาคุกคามรุมเร้า ทั่วไปหมดตั้งแต่เหนือจดใต้ โดยเฉพาะผลกระทบจากการพัฒนาอุตสาหกรรมหรือโครงการขนาดใหญ่ เขื่อน กับโรงงานท่าเรือน้ำลึกแถวภาคใต้เหมืองแร่ทั้งที่มีสัมปทานและเหมืองเถื่อน เพราะฉะนั้น มันเป็นความจำเป็นโดยตัวเองที่พลเมืองทั้งหลายคนเล็กๆเนี่ยจำเป็นที่ต้องลุกขึ้นมาปกป้องบ้านเมืองเพราะว่าจะหวังพึ่งเพียงราชการหวังพึ่งเพียงการเมือง หรือหวังพึ่งคนภายนอกเพียงอย่างเดียวย่อมไม่เพียงพอนะครับ และปัจจุบันเนี่ย ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ยที่เราเรียกว่าพลเมืองก็มีศักยภาพเพิ่มขึ้นหลายด้านเพียงพอที่จะลุกขึ้นมา เพียงแต่ว่าถ้าเขาต่างคนต่างทำ ต่างหมู่บ้านต่างทำต่างจังหวัดต่างทำเนี่ย พลังมันก็จะน้อย เพราะฉะนั้นมันควรที่จะได้ปลุกพลังขึ้นมาพร้อมกันทั้งประเทศเหมือนงานวันนี้ก็มากันทั่วประเทศ 30-40 แห่งที่ประสบปัญหาก็มาร่วมพลังกัน คำว่าปลุกพลังเนี่ย ปลุกนี่ถามว่าใครปลุกใครจริงๆไม่ใช่คนนอกมาปลุกนะพลเมืองนั่นแหละช่วยกันปลุกกันเองให้ตื่นขึ้นมา มันพลังก็เป็นพลังของพลเมืองเองครับพลังของชุมชน เพื่อปกป้องแผ่นดินถิ่นเกิดของตัวเอง ครับ สานกันเป็นเครือข่าย พลังที่พูดถึงว่าเป็นพลังของพลเมืองเนี่ยจะมี4เรื่องด้วยกันก็คือพลังที่จะต่อสู้ปกป้อง ด้วย ใช้กระบวนการยุติธรรมเป็นเครื่องมือ เช่นฟ้องคนที่จะมาบุกรุก พลังที่2คือใช้ ความรู้วิชาการเป็นเครื่องมือซึ่งชาวบ้านเดี๋ยวนี้ทำได้ ไม่ได้มีปัญหาเลย ทำวิจัยเองก็ได้ค้นหาข้อมูลก็ได้สู้ด้วยข้อมูล นะครับเพราะเวลาคนก็มา ทำร้ายหมู่บ้านเนี่ยเช่นมาพัฒนาโดยไม่ฟังชาวบ้านเนี่ยก็อ้างข้อมูลว่าจะเจริญอย่างนั้นจะเจริญอย่างนี้ ชาวบ้านก็ต้องสู้ด้วยข้อมูลได้ พลังอันที่3ก็คือเรื่องของ การสื่อสาร สมัยนี้ประชาชนทุกคนสามารถเป็นสื่อได้ด้วยตัวเองไม่ต้องรอสื่อมวลชนขนาดใหญ่มันต้องเพิ่มศักยภาพตรงนี้ขึ้นมาพลังที่4ก็คือพลังของเครือข่าย ที่กำลังพูดถึงก็คือเครือข่ายระดับประเทศที่จะมาร่วมกัน ถ้าชุมชนหรือพลเมืองตัวเล็กๆเนี่ยมีพลังทั้ง4อย่างนี้มารวมตัวกันได้ แล้วปลุกมันขึ้นมาเนี่ยให้มั่นใจว่าเราทำได้นะพลเมืองทำได้นะ มันก็จะมีพลังจริงแล้วก็จะไปสู้กับภัยคุกคามได้ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการทำกันอยู่กระจัดกระจาย ตรงโน้นบ้างตรงนั้นนิดหน่อยภาคใต้นิดหน่อยตะวันออกนิดหน่อยเหนือนิดหน่อยแต่รอบนี้มารวมกัน เวทีนี้ก็เหมือนเป็นเวทีที่มาพบปะเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ผสานพลังกัน ปลุกปลอบและให้กำลังใจกันเพื่อที่จะสู้ไปข้างหน้าอีกหลายปีเพื่อปกป้องแผ่นดินถิ่นเกิดของเราครับ
วิถีชีวิตดั้งเดิมก็คือตรงนี้มันเป็นการถ่ายทอดให้เด็กรุ่นหลังได้รับทราบถึงว่า เรามีพื้นฐานของการดำรงวิถีชีวิตของเรามาแบบไหน เพื่อเขาจะได้รับทราบแล้วก็จะได้ถ่ายทอดต่อไป ให้ถ่ายทอดให้เขารับรู้ว่าณ ปัจจุบันนี้เวลานี้ชุมชนเรามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างและมีอะไรเกิดขึ้น เราได้รับผลกระทบจากตรงนั้นมีอะไรบ้าง เพื่อที่จะปลูกฝังให้เขารู้ว่าปัจจุบันนี้เราได้รับผลกระทบแบบนี้นะ เขาจะได้รับทราบข้อมูลแล้วก็จะได้ถือปฏิบัติตามที่เราเคยปลูกฝังให้เขารักถิ่นบ้านเกิดของเขาว่าปัจจุบันนี้เขาได้รับผลแบบนี้นะและอนาคตของเขาเราจะต้องปลูกฝังให้เขารับทราบข้อมูลต่อไปว่าเราจะมีวิธีแก้ไขยังไง กับปัญหาที่จะตามมาในภายหน้า
ครับเมื่อสักครู่ที่ได้ชมไปก็เป็นคลิปข่าวพลเมืองนะครับผม
ใช่ค่ะเป็นเวทีสาธารณะนะคะ พลังพลเมืองกับโจทย์ที่ยังไม่จบค่ะ ค่ะไม่เฉพาะแต่เป็นช่วง ของภาครัฐและเอกชนนะคะ แต่ก็ยังมีภาคของเยาวชนอย่างพวกเรานี่เองล่ะค่ะ
ครับแล้วเราก็จะ สัมภาษณ์นะครับจากสองเพื่อนๆของเราจากสองกลุ่มด้วยกันนั่นก็คือยุวทัศน์กรุง
ใช่ คือยุวทัศน์นคร
ยุวทัศน์นครศรีธรรมราชนะครับกับเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพซึ่งเป็นพี่น้องกัน คนแรกนะครับรักษาการแทนประธานเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพครับผมต้องถามความรู้สึกก่อนถามชื่อก่อนชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวจินจุธาแป้นสุวรรณนะคะ เป็นรักษาการแทนเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพค่ะ
ครับถามความรู้สึกในงานนะครับว่าชอบอะไรตรงไหนมีอะไรอาหารอร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะที่ชอบที่สุดก็คือตรงที่มันจะมีนิทรรศการภาพถ่ายอย่างเงี้ยนะคะ คือพี่เขาเป็นคนที่ เป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะ คือแบบว่าเหมือนกับว่าพี่เขาทำงานแค่กลุ่มกลุ่มเดียวคือทำเป็น volunteer อย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ทำอย่างเดียวแต่ว่ามันได้หลายๆอย่างออกมาทั้งช่วยคนด้วยแล้วก็ถ่ายรูปออกมาแล้วรูปแต่ละภาพที่ออกมาก็ทั้งสื่อมีความหมายมองดูดีแล้วก็เรียบเรียงออกมาได้ถูกต้องค่ะก็มองแล้วน่าชื่นชมมากค่ะก็ประทับใจตรงนี้มากที่สุด
ครับผมก็ชอบรูปภาพนะครับที่ถ่ายกันก็
แล้วก็ประโยชน์ที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะมีอะไรบ้างคะ
จากรูปภาพอะเหรอคะ ก็ทำเวลาที่เรามองรูปภาพแล้วเนี่ยหลายๆอย่างมันมองดูแล้วแบบโอเคมันใช่คือแบบมองแล้วมันสื่อถึงอารมณ์ของภาพนั้นว่าโอเคเนี่ยเขาก็ลำบากนะแค่ภาพภาพเดียวไม่จำเป็นต้องทำเป็นวิดีโออะค่ะคือมันไม่จำเป็นต้องเห็นอารมณ์ที่แท้จริงของเขาเราก็รู้สึกกับภาพภาพนั้นได้ก็ถือว่าพี่เขาเก่งมากอะค่ะ
ก็แค่บอกว่าจะบอกว่าสื่อโดยการใช้ภาพนิ่ง
ใช่
ครับต่อมาครับ คนต่อมานะครับชื่อน้องฟ้าครับผมจากเครือข่ายยุวทัศน์นครศรีธรรมราชถามชื่อจริงนามสกุลนะครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวณัฐชัยสลามค่ะ
ครับผมถามความรู้สึกในงานนะครับว่าวันนี้ไปเจออะไรมาบ้างมีอะไรบ้างเราได้ของฟรีไปกี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อค่ะ ที่ประทับใจนะคะ คือของพี่ต้นเป็นรูปถ่ายเหมือนกัน พี่เขาทำงานเกี่ยวกับอาสาสมัครค่ะ ชอบที่จะ พี่เขาชอบที่จะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปแล้วก็มี ลงพื้นที่ไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะ ค่ะชอบในการ เป็นอาสาของพี่เขาค่ะ
อ๋อก็คือจะบอกว่าพี่เขาควรที่จะได้รับยกย่องให้เป็นบุคคลตัวอย่างของประเทศไทยพูดตรงนี้เลยนะครับจะมีกี่คนสักกี่คนที่จะเป็นอย่างพี่เขาครับผมต่อมาก็เป็นจากเครือข่ายยุวทัศน์นครศรีธรรมราชเหมือนกันครับชื่อน้องดิวน้องดิวครับให้แนะนำตัวนะครับ
ค่ะ ชื่อนางสาววิลาวัณย์ดำจันทร์นะคะ ชื่อเล่นชื่อดิวค่ะ
ครับผมถามความรู้สึกในงานวันนี้เป็นไงบ้างดูบรรยากาศในงานได้ความประทับใจอะไรบ้างได้ดูอันนี้น่ากินนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาสัมผัสสื่อของไทยพีบีเอสที่มาสถานที่จริงเลย ถามว่าประทับใจอะไรก็ประทับใจที่สุดก็คือการที่ว่าเราเป็นในฐานะที่เราเป็นเยาวชนนะคะ เราได้มาใกล้ชิดสื่อเอง ได้มาร่วมทำสื่อเอง แล้วก็เราได้เรียนรู้สื่อในหลาย ๆ ด้านที่เพื่อนๆที่เราได้แบ่งกลุ่มกันไปทำนะคะ แล้วก็เราได้เห็นการทำงานของพี่ๆจริง ๆนะคะ นี่คือเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ ซึ่งในห้องเรียนของเราเนี่ยมันไม่มีค่ะ
ครับก็คือเนี่ยคือจะบอกว่าเป็นความรู้ประสบการณ์นอกห้องรอบโรงเรียน ก็คือทราบไหมครับว่าก่อนที่จะมาเนี่ยที่นี่เคยประสบอุทกภัยมาก่อน
ก็ <laughs> เบื้องต้นก็ไม่ได้ทราบนะคะ แต่ว่า ก็บอกว่านี่คือครั้งแรกที่มาที่นี่ก็ประทับใจมากค่ะ มาเห็นพี่ๆมาเห็นทีมงานนะคะ ก็ได้เราก็ได้ภาคีได้เพื่อนๆเนี่ยที่จะไปสานงานต่อในครั้งต่อๆไปอะค่ะ
ครับผมคนต่อมาครับ มาตอนไหนเนี่ย ชื่อวิวนะครับเดี๋ยวถามชื่อจริงนามสกุลนะครับ
ค่ะ ชื่อนางสาววรวีเทพราชนะคะ ชื่อเล่นชื่อวิวค่ะ
ครับผมจะถามความรู้สึกงานว่าเป็นยังไงเจออะไรประทับใจตรงนู้นสวยไหมต้นไม้ตายกี่ต้นอะไรก็ไม่ใช่ครับ
อ่ะก็สำหรับความประทับใจนะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของรูปแบบการจัดงานมากกว่า เพราะว่าในรูปแบบการจัดงานเนี่ยก็เหมือนกับเราเปิดโอกาสให้คนบุคคลภายนอกที่แบบอยากจะสื่อสารให้รู้ว่าเราได้ช่วยอะไรลงไปแล้วบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะชอบเกี่ยวกับนิทรรศการรูปภาพอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีของที่ระลึกระลึกของระลึกน่ารักแบบนี้ด้วยค่ะ
นี่เข็มกลัด ครับผมก็นี่ก็เป็นอีก ความคิดเห็นอีกแนวคิดหนึ่งนะครับจากเครือข่ายยุวทัศน์นครศรีธรรมราชเองและก็ตัวเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพเองที่เข้าร่วมงานและเข้าร่วมกันจัดงานนะครับชื่องานว่าเติมพลังพลเมืองฟื้นฟูประเทศไทยครับผมที่ ไทย PBS ถนนวิภาวดีรังสิตในวันนี้ครับแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยเราจะต้องถามก่อนว่า ครั้งหน้าถ้าสมมุติเราสมมุตินะครับอย่าไปคิดนะครับว่าถ้าครั้งหน้าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีก ในภาคใต้เอาถามภาคใต้ก่อนนะครับว่าถ้าครั้งหน้าเนี่ยคือปัจจุบันนี้ก็เกิดถูกไหมครับดินโคลนถล่มที่นครศรีธรรมราชใช่ไหมครับปัจจุบันนี้ถ้าสมมุติว่าครั้งหน้าเราจะ เตรียมรับมือกันยังไงครับผมถามใครตัวแทนของน้องดิวแล้วกันนะครับ
ค่ะก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องติดตามสถานการณ์นะคะอย่างใกล้ชิดเลยว่าเราต้อง คืออย่างน้อยก็คือเราต้องรู้ว่าตอนนี้บ้านของเราเป็นยังไงติดตามสถานการณ์ข่าวธรรมชาติเนี่ยให้มากขึ้นแล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ เตรียมมือรับภัยกับและมือรับภัยพิบัตินะคะในเบื้องต้นที่เราสามารถจะทำได้ค่ะ
ครับผม น้ำท่วมนครเสร็จแล้วเร็วๆนี้เราน้ำท่วมกรุงเทพเหมือนกันใช่ไหมครับในฐานะที่เป็นเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพครั้งหน้าถ้าน้ำมันมาเยอะกว่านี้สมมติ เขื่อนเนี่ยปล่อยน้ำลงมาหมดเลย เราจะทำยังไงกรุงเทพครับกรุงเทพตอนนี้กรุงเทพก็เคยน้ำท่วมไปแล้วนะครับแต่ว่ารอบนอกไม่โดนแต่ถ้าครั้งหน้าสมมตินะครับอย่าว่ากันนะครับท่านผู้ชมถ้าครั้งหน้า รอบในโดนด้วยเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะป้องกันเราจะรับมือยังไงเราจะเอาอะไรไปขวางไว้หรือจะเอาเราไปนอนไปอะไรไว้อย่างงี้เอาบิ๊กแบ็กไปขวางอะไรอย่างเงี้ยจะทำไงครับ
อืม ก็อันดับแรกก็ต้องยอมรับแล้วก็เตรียมใจไว้ดีๆก่อนนะคะไม่ตื่นตระหนกแล้วก็คิดวางแผนอย่างดีว่าเราควรจะต้องจัดเตรียมอะไรบ้างจัดการกับบ้านเรายังไงอย่างแรกก็คือที่อยู่อาศัยของเราอะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีที่อยู่อาศัยเนี่ยอะไรอะไรต่างๆมันก็จะลำบากมากขึ้นทางที่ดีก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารด้วยเพราะหลายๆสิ่งหลายอย่างมันก็ไม่แน่นอนแต่อย่างน้อยมันก็สามารถรู้ล่วงหน้าได้อะค่ะ
ก็ จะบอกให้ท่านผู้ชมรับทราบว่า จะมีเหตุการณ์อะไรต้องติดตามข่าวสารอย่างรอบคอบนะครับ แล้วก็คิดให้ถี่ถ้วนนะครับ อย่างบ้านผมนี่ก็ไม่อยากจะพูดนะครับผมบอกว่าไม่บ้านผมไม่ประสบภัยครับ แต่ว่าคือแบบว่ากรุงเทพชั้นในจะโดนนะอะไรอย่างเงี้ยคือไปแล้วกลับมาจากโรงเรียนตู้เย็นขึ้นมาอยู่ชั้น2แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวของยีนเองนี้ประสบภัยไหมครับ
ประสบเต็มๆค่ะ
ที่ไหนครับ
ก็เป็นบ้านคุณย่าค่ะ ก็ตอนแรกบอกว่าโอ๊ยยังไงหมู่บ้านนี้ก็ไม่ท่วมหรอกเอาอยู่นายกยืนยันมา ก็ถึงเวลาก็แบบว่า <laughs> ย่าก็แบบฮัลโหลมารับย่าหน่อยนะเดี๋ยวย่าต้องอยู่นี่ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โชคดีที่ย่าเขาไม่ดื้อ
อ๋อ ก็คือปกติคนผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องแบบไม่เอาจะอยู่บ้านใช่ไหมแต่สำหรับยิมนี่คือแบบฮัลโหลมารับหน่อยอะไรอย่างงี้คือกลัวเต็มที่คือแบบ active ตัวเองมากนะครับ
เออใช่ค่ะ
อย่างนครอาถามนคร ประสบภัยไหมคนนี้
ส่วนตัวของวิวเองนะคะ ตัวของวิวเองเนี่ยจะไม่ประสบ แต่ว่าในพื้นที่รอบๆที่กำลังประสบเนี่ย คือจะบอกว่าบางคนเนี่ยคือถึงกับว่ายอมอดข้าวอดน้ำอ่ะ คือแบบเครียด ก็คือเจอสถานการณ์แบบนี้ใครๆก็เครียดอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยก็อยากจะให้เหมือนกันแบบว่า อยากจะให้ตั้งสติก่อนตอนแรกก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องตั้งสติก่อนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยๆคิดหาวิธีการแก้ปัญหาภายหลังอะค่ะ เพราะว่าในส่วนมากเนี่ย ส่วนมากก็จะเกิดเหมือนที่ผ่านมาค่ะ ก็คือจะเกิดใน ของรองประธานเครือข่ายยุวทัศน์นะคะ ก็คือพี่ไก่ค่ะ พี่อมรเรืองรอดที่บ้านของแกที่บ้านของพี่เขาอะค่ะ มีรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยก็ มีฝนตกอยู่บ้าง แต่ว่าเมื่อไม่นานที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมเหมือนกันค่ะ และพี่เขาก็กำลังจะทำให้ชุมชน ของพี่เขาอะค่ะ ได้แบบ ยังไงคะ
กลับมาสู่สภาพเดิม
อ่า
อ๋อเป็นชุมชนต้นแบบ
ใช่ค่ะเป็นชุมชนต้นแบบค่ะ
ครับผมอ่ะก็ ถามไปทุกคนละนี่ประสบภัยไหมครับคนนี้
ก็ มีอยู่มีค่ะแต่ว่าขนของอะไรทัน
อ๋อขนของทันนะครับก็ก่อนหน้านั้นนะครับ จะบอกว่าอยากฝากอะไรขอตัวแทนขอหน่วยงานละหนึ่งคนนะอยากจะฝากอะไรถึงผู้ประสบภัยที่ดูรายการของเราตรงนี้ อยากจะฝากอะไรว่าให้เป็นกำลังใจนะสู้ต่อไปไทยแลนด์สู้ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเอาถามคุณยีน
ค่ะก็อยากจะบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะไม่ได้เข้าไปช่วยในทุกๆสถานที่ก็ขอส่งรอยยิ้มไปให้แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้อะนะคะ
ค่ะในส่วนของเครือข่ายยุวทัศน์นครศรีเองนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมทุกคน แล้วก็ผู้ที่ได้รับ ผลกระทบในเรื่องนี้ด้วยว่าให้สู้ต่อไปนะคะ เราจะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันใช่ไหมครับก่อนที่จะจบนะครับ
ค่ะ รายการต่อจากไปนี้นะคะ คือการสัมภาษณ์คนที่มาร่วมงานค่ะ แล้วก็วงคุยของผู้ประสบภัยสามนครนะคะ ก็คือนครศรีธรรมราช นครราชสีมา แล้วก็นครสวรรค์ค่ะ รายการสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นการสัมภาษณ์เครือข่ายค่ะ
ครับผมรายการของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้และพบกันใหม่ได้ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
การน้ำท่วมนี่ ประสบการณ์ที่ได้หลายอย่างนะ อย่างแรกก็คือทำให้คิดว่าการเตรียมตัวเนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรเนี่ยอย่าประมาทนะ การเตรียมตัวนั้นให้เตรียมตัวเองไม่ใช่เตรียมคนอื่น เราต้องรู้จักพื้นที่ด้วยว่าภาคใต้เองนั้น มันไม่ค่อยมีน้ำท่วมนานขนาดนี้ เพราะฉะนั้นถ้าภาคใต้นี่จะต้องเตรียมในเรื่องของความรุนแรง เพราะว่าน้ำไหลลงจากเทือกเขาบรรทัดเนี่ยมันประมาณ 60 กิโล เพราะน้ำภาคใต้นี่จะท่วมประมาณไม่ถึง 4-5 วัน แต่ว่ากระแสน้ำจะไหลแรงมาก เพราะมันต่างระดับกันเยอะ เพราะสิ่งที่เราต้องเตรียมก็เตรียมเรื่องของการอพยพ นะแล้วเตรียมเรื่องข้อมูลในการประสานงาน เช่น การเตือนภัย แล้วก็ ที่สำคัญก็คือการจัดตั้งกลุ่มภัยพิบัติที่จะคอยช่วยเหลือกันนะหน่วยกู้ภัย จะต้องตั้งให้ครบให้พร้อมและสามารถที่จะช่วยเหลือได้ทันที เพราะว่าบางทีน้ำมาเนี่ยน้ำภาคใต้มันพาซุงมาด้วยบางทีนะ เพราะเรื่องการเตรียมตัวในเรื่องของการกู้ภัยเนี่ย จะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ การจะต้องทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันพร้อมกัน เพราะถ้าถึงเวลาจริงๆเนี่ยต่างคนต้องต่างช่วยเหลือตัวเองก่อน ใช่ไหมแล้วถึงจะช่วยเหลือคนอื่นได้แต่ถ้าเราเตรียมพร้อมนี่เราก็มีโอกาสที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้
นี้เราเป็นคนชายฝั่ง ซึ่ง เราจะอาจจะไม่ค่อยผลกระทบมากนัก แต่ส่วนหนึ่งที่เราได้เราก็คือว่าเรามีพี่น้องที่อยู่ชายฝั่งทั้ง7จังหวัดเนี่ย พร้อมใจที่จะมาช่วยและเราก็ตั้งศูนย์ในแต่ละที่ที่เราไปช่วย ตั้งแต่อยุธยา ปทุมธานี บางแค บางขุนเทียน4-5ที่เนี่ยที่เราเข้าไปเราได้เพื่อนความสัมพันธ์ได้ รับประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็เราเรียนรู้ว่า ถ้าคนไทยเดือดร้อนเนี่ยคนไทยต้องออกมาช่วยกัน จริงๆเรามาเราก็แบบแค่บอกว่าอย่ามาช่วยน้ำท่วมทุกคนพร้อมใจกันแล้วก็มีสิ่งประดิษฐ์อะไรใหม่ๆที่มาช่วยอย่างเงี้ยอย่าง 3-4 ลำเนี่ย อันนี้ลำนี้เป็นของเครือข่าย
นะคะ
รักอาจารย์มนแล้วก็นี่ก็เป็นสมาชิกหนึ่งในของเครือข่าย อันนี้จะเรียกว่า
อ๋อ
mini airboat
เนี่ย
นี่เป็นเรือของทางกรมทรัพย์ที่เป็นเครือข่ายกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ที่เป็นเหมือนกับเป็นพันธมิตรร่วมกันในการมาช่วยเหลือน้ำท่วมครั้งนี้นะครับ แล้วก็ลำนี้ก็เป็น
ค่ะ
อาจจะยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับก็
อ๋อยังไม่ได้ตั้งชื่อ
แต่ว่าก็เป็นประดิษฐ์ขึ้นมาเพราะอันนี้โดยเฉพาะครับคือทั้ง3ลำนี้ออกปฏิบัติการในช่วงที่น้ำท่วม
อ๋อค่ะแล้ว
แต่ละพื้นที่ครับ
ค่ะ
พื้นที่ทางน้ำที่เราจะเข้าไปได้หรือไม่ได้ คือผู้ประสบภัยอยู่ทางไหนบ้าง เราไม่มีข้อมูลตรงนั้นที่แน่ชัด
อ๋อ
มากกว่า แต่ถ้าหากมันย้อนกลับไปถ้าหากว่ามันเกิดอย่างนี้อีก เราควรที่จะมี เขาเรียกว่าอะไรมีแผนที่ทำให้มันครอบคลุมมากกว่านี้คือจุดนี้จุดนี้แล้วโคกันทั้งทุกหน่วย มันมีปัญหาคือว่าสิ่งที่ได้รับมาคือหมู่บ้านเนี้ยเข้าไปง่าย แล้วหมู่บ้านเนี้ยจะได้รับของบริจาคเยอะกว่าคนอื่นเขา โดยที่คนอื่นเขาข้างในไปไม่ได้ก็ไม่ได้รับ
น้ำท่วมอย่างนี้ก็ต้อง ถ้าใจหายทีเดียวมันก็ต้อง มันมาจากเขื่อนจากอะไรด้วยหลายอย่างแล้วก็ฝนตกเยอะด้วยใครก็ช่วยไม่ได้ช่วงนั้นตอนที่เกิดตอนที่น้ำท่วมกรุงเทพนี่ฝนมันตกเยอะมากๆเยอะมากๆมันน่ากลัวจริงๆ ผมว่าถ้าพึ่งทางหน่วยราชการอย่างเดียวก็คงจะไม่ทันหรอกนะต้องด้วยทางสื่อนี่แหละ อันดับหนึ่งเลยทางสื่อแล้วก็รณรงค์ให้ชาวบ้านประชาชนเนี่ยร่วมมือกันช่วยเหลือกันด้วยคนที่น้ำไม่ท่วมมาช่วยคนน้ำท่วม สื่อนี่แหละเป็นตัวสุดยอดเลยสื่อนี่เป็นตัวนำ ที่พวกเธอทำนี่ถูกต้องเลยตรงเป๋งๆเลยสื่อตรงนี้แหละเก็บเป็นข้อมูลเอาไว้ แล้วทำเป็นหนังสือสักเล่มแจกเฉพาะคนที่เคยน้ำท่วมมาแล้วย้อนหลังไปอีกทีนึงให้แก้ไขยังไงให้เก็บหนังสือนี้ไว้ให้ดี มีอะไรที่ได้เชื่อมโยงมีเบอร์โทรอะไรเรียบร้อยจะได้ดูแลเขานะฮะครับผมครับผม
วันนี้เยาวชนจากกลุ่มเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพมหานคร ยุวทัศน์นครศรีธรรมราช และพี่ๆจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ซึ่งพวกเขาเคยเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือน้ำท่วม ทั้งร่วมกันช่วยรับของบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ในส่วนของเครือข่ายยุวทัศน์นะคะที่ได้ดำเนินกิจกรรมนะคะก็จะมีในส่วนของ แจกถุงยังชีพให้กับเยาวชนแล้วก็มีการรับบริจาค เสื้อผ้าของใช้มือสองเนี่ยค่ะจากพื้นที่อื่นนะคะโดย เราจะประสานเครือข่ายเยาวชนด้วยกันจากพื้นที่อื่นเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในพื้นที่ของเราแล้วก็นำสิ่งของเหล่านี้ค่ะไปบริจาค
โดยจะให้สภาเด็กและเยาวชนแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละตำบลที่ถูก ที่ได้รับผลกระทบ ของอุทกภัยครั้งนี้นะครับ ประสานเข้ามาว่าหน่วยงาน พื้นที่ใดที่ต้องได้รับควรได้รับความช่วยเหลือให้เสนอเรื่องขึ้นมา เราก็จะดำเนินการประสานไปกับ อบต.ในพื้นที่นั้นๆว่าเป็นเหตุการณ์จริงไหมอะไรอย่างนี้ ถ้าจริงเราก็จะคัดเลือกกัน แล้วก็ลงพื้นที่ลงไป ที่นั่น ครั้งแรกที่เราไปนี่คืออำเภอบางปะหัน โดยความร่วมมือจากสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอยุธยานะครับ ครั้งที่สองนี้เรา ไปที่ ตำบลบางพูดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับบ้านเชียงรากก็ได้รับความร่วมมือจากสภาเด็กและเยาวชนบางพูด แล้วก็สภาของทางเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพเองด้วยนะครับ
การรวมตัวของกลุ่มเยาวชนทั้ง 3 กลุ่มนี้ ในงานเติมพลังพลเมืองฟื้นฟูประเทศไทย พวกเขานำความรู้ประสบการณ์ในการช่วยเหลือภัยพิบัติน้ำท่วมมาแลกเปลี่ยนระหว่างกันโดยผ่านช่องทางสื่อ ทั้งนักข่าวพลเมือง การทำเว็บไซต์ สื่อออนไลน์ การถ่ายทอดสด โดยเยาวชนที่ทำสื่อในครั้งนี้ ได้สะท้อนมุมมองของตัวเขาผ่านสื่อที่เขาทำ
ารคดี สื่อที่ออกมาก็เป็นสารคดีสั้นๆ ครับ ก็สื่อที่ทำก็ จะนำเสนอมุมมองของคนสองวัยอะครับ ระหว่างผู้ใหญ่กับเด็ก ว่า มีอะไรที่เหมือนกันคล้ายคลึงและแตกต่างกันยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่พวกเขาเจอกันมากับ ความแตกต่างที่คนละช่วงวัยกัน คือเราพยายามจะเสนอว่า สองช่วงวัยเจอเหตุการณ์เหมือนกันแต่มุมมองแตกต่างและเหมือนกันยังไงบ้างเพื่อที่จะส่งทอด ให้กับคนรุ่นต่อไปครับ
ของพี่จะเป็นวันนี้พี่จะทำสื่อ การรวมพลังของเยาวชน โดยการทำสื่อและทำงานช่วยเหลือกันของแต่ละพื้นที่ เป็นการเชื่อมพลังของเยาวชนเพื่อเตรียมรับมือกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคต